โอ้ยนี่สินะลูกชิ้นลอยน้ำเนี่ย
ไปต่อแถวมันนานมากเลยพี่ฟิล์ม
โอ้ยอยากกินมากเลยเนี่ย ฮึบโอ้โห ดูสิลูกชิ้นของฉันอุ้ยร้อน
โอ้ย ร้อน
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย
เฮ้ยก็ซื้อมากินด้วยกันไงพี่ฟิล์ม
อ๋อเฮ้ยพิมพ์ว่านะเรามากินเลยดีกว่านะโฟกัส
ได้ฟิล์ม
กัสไปเอาถ้วยมา
เฮ้ยได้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 
ฟิล์มเอานี้มาละ อันนี้ก็เอามาใส่หมวกเพราะว่าฝนจะตกนะทุกคนบ้านเรา
นี
หลังคาไม่รั่ว
่มาแล้ว
มา จากนั้นนะโฟกัส
ถ้วยไม้
เราก็จะมานี่ก่อน อันนี้นะเป็นนี่ ที่รองอาหารไม่ใช่ที่กันเปื้อนไม่ใช่อันนี้เป็น
เฮ้ย เทเลยพี่ฟิล์ม
เทเลยไม่ได้ต้องแกะก่อน
อ่า
โอ
แกะแล้วก็
้ แล้วก็เท
อ่า
โอ้โหโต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 
ว้าย
สูงเกิน
โอ้ยกระเด็นนิดนึงโหพี่ฟิล์มดูสิน่ากินมากเลย
โทษที อืมอืม
ใครกินก่อน
ยิงจบ
อยู่นะ อยากกินยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
เฮ้ย มาเฮ้ยหนึ่ง
ไป
เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้กินแล้วมั้ง
ไปกินเลยกินเลย
เล่นตาม TikTok ในวันนี้เราไม่ได้กินแล้วเนี่ยทุกคน
เฮ้ยอร่อย
โอ้โห อร่อยจริงไหมเนี่ย
มีสามลูกเลยเนี่ย กินสามลูกเลยเหรอได้
เฮ้ยใจเย็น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 แค่ช้อนพอ
อ๋ออ๋อ เอากินสักกี่ลูกอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งตาก สามลูกเอาสี่ลูก เฮ้ยพิม
อะไร
เดี๋ยวก่อนวางเลย
เอ้า วางไหมอ่ะ
เฮ้ย ทำไมลูกชิ้นเหลือแค่นี้อ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวสองสี่
เราสองคนกินไง
เหลือแค่สิบเอ็ดลูกเองพี่ฟิล์มนี่โฟกัสยังกินไม่อิ่มเลยเนี่ยไม่กินอิ่มไหม
ไม่อิ่มดีเนี่ย
นั่นดิพี่ฟิล์ม แล้วก็ซื้อมาถุงเดียวด้วยอ่ะ
ก็จริงนะ
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ยพี่ฟิล์ม
เราจะขับไปนู่นนะโฟกัส
โอ้พี่ฟิล์มถ้าขับไปอีกโฟกัสไม่ไหวแล้ววะเนี่ย
โอ้โห
ดูดูลูกชิ้นสิ ลูกแค่นี้จะไปกินอิ่มยังไงเนี่ย
โอ้ยเราจะทำไงดีเนี่ยฮะ
อืม
เฮ้ยพิมคิดว่ามันคิดออกแล้วโฟกัส
อืม
ไงการกินแล้วไงกินแล้วไงฮะ
ไม่ได้กินกินอันนี้
อ๋อ พิมจะบอกนะพิมจะบอกว่านะครั้งที่แล้วใช่ไหมเราเนี่ยกินมาม่าไปใช่ไหมโฟกัส
อืมว่า
แล้วเราเนี่ยใช้ไฟฉายขยายส่วนใช่ไหมทำให้มาม่าเราเนี่ยเยอะขึ้นแล้วถ้วยก็ใหญ่ขึ้นด้วย
ใหญ่ขึ้น เฮ้ยพี่ฟิล์ม อย่างนี้ก็ดีเลยสิ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผ้าคลุมกาลเวลายังไงล่ะโฟกัส
โอ้ยพี่ฟิล์มไฟฉายขยายส่วนใช่ไหม
อ๋อใช่แล้ว
งั้นโฟกัสว่าเราเอามาขยายลูกชิ้นดีไหม
ดีเลย
ลูกชิ้นจะได้ลูกใหญ่ๆแล้วเราจะได้กินแบบอิ่มๆ
ได้เลยรอแป๊บเราไปของซุปกินกัน อืม สองสี่หกแปดสิบสิบลูกนะมีสิบลูกนะสิบลูกนะ กลับมาแล้ว สองสี่
แปดสิบเหมือนเดิมเท่าเดิมไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลย
สองสี่หกแปดสิบเท่าเดิม นี่ไงโฟกัสพิมพ์ได้แล้วไฟฉายขยายส่วนนะโฟกัส พอไหม
พร้อมดิพี่พิมพ์เฮ้ยเพิ่งสิอ่ะเอาช้อนออกก่อนเอาช้อนออกก่อนเดี๋ยวช้อนใหญ่ด้วยทำไงเนี่ย
หนึ่ง สอง โอ้เดี๋ยวช้อนมันใหญ่ด้วย เออถ้าถ้วยใหญ่ขึ้นมาก็แย่นะเอานะหนึ่งสองไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โฟกัส
ฮะ
มันทำให้มันเล็กลง
อ้าวพี่พิมพ์
เดี๋ยวนะ อันนี้แหละอันนี้แหละ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่แล้วนี่ไง โอ้ย นี่แหละ
ลูกใหญ่ขึ้นมา
มากินเลยไหมโฟกัส
หูพี่พิมดูสิใหญ่จากเดิมมากๆเลยอ่ะตอนแรกลูกประมาณไหนประมาณนี้เนาะ
ฮะ ได้
กินเลยพี่พิม
กินเลย อืม กัดเต็มคำกว่าเดิม อร่อย อิ่มแน่สุดยอด
โคตร โคตรเจ๋งอ่ะ
แบบสุดจ้าบเลยเฟี้ยวมากเลยเนาะฮะอืมอืมอืม
เฮ้ยพี่พิมอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
แต่โฟกัสว่านะกินแค่เนี้ยยังไงก็ไม่อิ่มอ่ะงั้นโฟกัสว่าเราลองขยายลูกชิ้นอีกรอบไหม
เฮ้ยเอาดิโฟกัส
เอานี่เหลือชิ้นกี่ลูกเนี่ยหนึ่งสองสามงั้นเอาให้เหลือหกลูกแล้วกันพี่ฟิล์มวางไว้วางไว้
เอา
กินลูกชิ้นที่ใหญ่กว่านี้ไง
เออก็ได้ก็ได้
มามาพี่ฟิล์มพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อม
พร้อมนะ
หนึ่ง
สอง
สองไป เฮ้ย นี่ไง จ้าว่า
โหพี่ฟิล์ม
ขยายขึ้นมาแล้ว
ใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะ
นี่ไงโอ้โหคำน่าจะใหญ่ต้องกินอย่างระวังนะทุกคนถ้าเกิดใช่ติดคอนะ
เดี๋ยวติดคอ
อืมอืม
อื
อืม
ม
เกินคำ ไม่ใช่เต็มคำนะเกินคำเลยนะใหญ่มาก อืม นี่เหลือสี่ลูกแล้วอ่ะ
อืมไม่ฟิล์มอร่อยอ่ะ
อืม
แต่โฟกัสว่านะ ยังไงเหลือสี่ลูกก็ยังไม่อิ่มอยู่ดีป่ะพี่ฟิล์ม
ทำไมอ่ะ
ก็โฟกัสไม่อิ่มอ่ะ
โอ้ก็มาดิเอายังอ่ะ
โฟกัสว่าลองขยายอีกสักรอบไหมให้มันใหญ่แบบใหญ่กว่านี้
ได้ดิ
เอายังหนึ่งสอง สาม
ไป
เฮ้
อืม
เฮ้
หมดแล้วโอ้
ย เฮ้ยพี่ฟิล์ม
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกมีอยู่สี่ลูก แล้วทำไมตอนเนี้ยเหลืออยู่สามลูกอะ
สายพี่แอบกินไปลูกหนึ่ง
โอ้พี่ฟิล์มอะไรเนี่ยไม่เป็นไรดูสิพี่ฟิล์มลูกชิ้นน่ะ
โอ้
เหมือนไม่ใช่ลูกชิ้นแล้วนะเนี่ย
นั่นดีเหมือนอะไร
มันใหญ่มากเลยอะ
เหมือนอะไร
ก็ลูกชิ้นนั่นแหละ
โอเค
พี่ฟิล์มเราจะกินกันยังไงหมดเนี่ย
นี่ไงเรา นี่แล้วคน อือหือ เฮ้ย อร่อยเพิ่มขึ้นเลยเนี่ย กินไปไอติมเลย
เอออร่อย
อืมอร่อยไหมอืม
อร่อย
อื
อืม
ม
เฮ้ยพี่ฟิล์มอะไร
อะไร ของฟิล์ม
พี่ฟิล์มกินไปกี่ลูกแล้วตอนนี้ก็แอบกินไปหนึ่งลูก
แต่ก็กินเยอะกว่าพี่ตอนที่พี่บอกยังฉุบอ่ะได้กินมากกว่าพี่ไปสามลูกเลยนะ
ไม่เอาโฟกัสไม่ให้
โอ้
โอ้ยพี่ฟิล์มหยุดเลยโฟกัสว่านะถ้าเหลือลูกชิ้นลูกนี้สุดท้ายนะเราต้องกินไม่อิ่มแน่ๆเลยอะ
ย นั่นสิ
งั้นโฟกัสว่า เราลองขยายรอบสุดท้ายพี่ฟิล์ม
ได้
จะได้มาแบ่งกันกิน
ได้
มาพร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวก่อน แต่ก่อนที่ทุกคน จะไปดูลูกชิ้นชิ้นสุดท้ายทุกคนกด subscribe ก่อนถ้าเกิดทุกคนกด subscribe ปุ่มสีแดงจะขยายขึ้น
งั้นพร้อมยังหนึ่งสอง
โดน โอ้ยโฟกัส โอ้ยโฟกัส
พี่ฟิล์ม
โอ้ยโฟกัส
หยุดโฟกัสว่านะนี่มันไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดาพี่ฟิล์มมันคือ
นี่มาเลย
ลูกชิ้น
ครับ
โอ้ยพี่ฟิล์ม โอ้ย
มาแล้ว
งั้นโฟกัสว่าเรามา แบ่งกันกินดีกว่าเนาะ
ใช่
ไม่กล้าแย่ง
อืม อืม
อะไรนี่โฟกัสตัดตรงนี้ เอาพี่
เอาตัดออกเงี้ย อันนี้อันนี้จะกินหมดไหมล่ะ
หยอกหยอกไม่หมด
โอ้
อย่ามาสิพี่ฟิล์มโอ้
ก็เดี๋ยวมาอารมณ์จอบ
โอ้พี่ฟิล์มเราจะกินยังไงเนี่ย
โอ้ก็ต้องหืม หืม ใหญ่กว่าหน้าอยู่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ โอ้ย
ขอโทษ
หืม นี่ไงทุกคนตักมาแค่นี้พอนะ
เนื้อเน้นๆ
พร้อมหนึ่งสองไป อือหือ
เออไม่จริง
อร่อยไหม
อร่อย
อืมกินเยอะขนาดนี้นะเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่อิ่มเลยทุกคนเผลอๆจะเก็บไว้กินได้ด้วยเนี่ยอืมเออมันจะบ้านะมันจะอิ่มแล้วตอนนี้
พี่ฟิล์ม กันเริ่มอิ่มแล้วอะพี่ฟิล์ม กันว่านะ ถ้าเรากินหมดเนี่ย
อืม
เราต้องเป็นลูกชิ้นแน่ๆเลยเนี่ย
จริงนะโฟกัส อะไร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  อ๋อ เงียบเลยโอเค งั้นพิมพ์ว่านะเราเอาไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินกันดีกว่านะโฟกัสเดี๋ยวพอเราไม่อิ่มเราก็เข้ามาขยายต่อไง
ก็ดีนะพี่ฟิล์ม
เออ
เอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมก็แชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนแล้วถ้าคลิปหน้าพวกเราจะมาขยายอะไรกันอีกก็อย่าลืมรอติดตามกันเลยนะคะทุกคน
กดไลค์ ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับครับผมไปครับ ฮะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน